<laughs> ก็ นะครับครับพี่ อะไรนะครับ ชูในใจ <laughs> อ๋อนี่คือเพลงผมใช่ไหมครับ อยากฟังเหรอพี่ งั้นรอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งไปได้ไหม อ๋อมีคนให้ของ นะครับ ให้อีกแล้ว ให้ลูกอมปากเหม็น <laughs> อ๋ออยากให้ชุ่มคอนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน มีใครอยากจับมือบ้างไหมครับ ว้าว จริงๆตามเทคนิคแล้วถ้าเกิดอยากจับมือจะต้องมีเสียงนิดนึงขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ รู้แล้วแว่นตาให้เหรอ จริงเหรอ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ใส่เลยดีไหม ถ่ายรูปดิถ่ายรูป ไม่ได้เอากล้องมาอีก โทรศัพท์ก็หาย เดี๋ยวถ่ายแล้วส่งให้เพื่อนหน่อยนะกันนะครับ เป็นไงครับโอเค ให้จริงเหรอเก็บไว้ใส่เถอะครับ อ่ะ <laughs> โอเคจับมือเปล่า อ่ะนะ ลงมาแล้วนะครับ เอ๊ เสียงมาเสียงมาเสียง ฝั่งนู้นล่ะครับ จับไหม ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงก็ลงมาเหรอ ลงทางไหนอ่ะ <laughs> โอเคก็ เดี๋ยวมาฟังเพลงช้าบ้างดีกว่านะครับก็เป็นมีเพลงช้าหลายเพลงนะครับที่ ทุกคนอาจจะเคยได้ฟังกันนะครับแต่ก็มีอยู่หนึ่งเพลงนะครับที่เป็นเพลง ฮะ ถูกต้องนะครับชื่อเพลงว่าใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บรู้จักกันใช่ไหมครับ ถ้ารู้จักช่วยกันร้องได้ไหมครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันเลยนะครับใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บครับ เข้ามาใกล้ๆไหมครับ Oh yeah. มีทางสองทางที่ให้ฉันต้องเลือกอยู่ทำดีกับเธอ หรือตัดเธอไปจากใจ มันเป็นสองทางที่ต้องตัดสินใจ เมื่อเธอนั้นไม่รัก ก็คงจะไปจากเธอลองกันครับ ทั้งที่ฉันทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ไม่มีวันที่เธอ จะมองเห็น ทั้งที่รู้ แต่ใจก็ยังลังเล ฉันควรจะอยู่หรือไป พร้อมกันได้ไหมครับใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิด จะเดินไปให้ไกล แต่อีกใจยังไม่กล้าพอ เพราะรู้ว่ายังขาดเธอ ไม่ได้ คำลาสักคำไม่จำเป็นต้องเอ่ย แค่จากเธอไปนั้น แต่อย่าได้หันกลับมา มันคงง่ายได้ ไม่ต้องเจ็บแค่ เธอหากจะยอมตัดใจ เจ็บหนักไม่ได้หนึ่งครั้งฉันร้องแล้ว ทางที่ฉันทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ไม่มีวันที่เธอ จะมองเห็น ทั้งที่รู้ แต่ใจก็ยังลังเล ฉันควรจะอยู่หรือไป ว่าไง ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิดจะเดินไปให้ไกล แต่ใจยังไม่กล้าพอ เพราะรู้ว่ายังขาดเธอไม่ได้ ยังมีเธออยู่ในสายตา แต่มันเหมือนไม่มีวันที่จะคว้าเธอมาให้อยู่ข้างฉัน ให้ฉันทำอย่างไรต่อไป ให้ฉันเดินต่อไปอย่างไร เมื่อเธอไม่รักเมื่อเธอไม่รัก ใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เจ็บ เจ็บที่ยังรักเธอข้างเดียวอยู่ร่ำไป ใจหนึ่งก็คิด จะเดินไป ให้ไกล แต่ใจยังไม่กล้าพอ เพราะรู้ว่ายังขาดเธอ ไม่ ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหงื่อเยอะมากเลยครับ ตรงนี้มองเห็นกันไหมครับ ไม่เห็นไปข้างหน้า หน้าข้างหน้าไงว่างเต็มเลย จริงๆครับ อะไรนะไม่อยู่ตรงนี้อยู่ได้แต่ช่วยร้องได้ป่ะครับ <laughs> เฮ้ยได้ออกทีวีด้วย ข้างในนี่เปียกหมดแล้ว ถอด ไม่กล้าถอดหรอกเพราะว่ามีแต่คนบอกเหมือนอะไรนะ เหมือนตัวอะไรนะครับ ที่ผอมๆอ่ะ ฮะ ตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวนะตัวอะไรนะ จิ้งเหลนแต่ไม่ใช่จิ้งเหลนธรรมดามีไฟด้วย จิ้งเหลนไฟมันเป็นยังไงไปก็ไม่รู้นะครับอะไรนะครับ เหมือนกระป้อมเหรอครับ ใช่ไหมครับ แมงกระป้อม อ๋อขอโทษ ไป อะไรกระป้อมก็ไม่รู้ นั่นแหละครับก็มีแต่คนบอกว่าเหมือนจิ้งเหลนไฟไปก็เลยไม่กล้าครับก็เลยใส่หลายชิ้นนะครับพอใส่หลายชิ้นเขาก็บอกเหมือน ลุงโกง ลุงโกงเกงแดงรู้จักไหมครับ พี่ไอเนี่ยแหละครับบอก เมื่อวานพี่ไอมาเล่นใช่ไหมครับใครได้มาดูบ้าง ได้มาดูใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับพี่ไอบอก จริงๆจริงๆพี่ไอร้ายชอบว่าไปว่าเป็นลุงโกง โอเค ก็มาร้องเพลงช้าอีกสักเพลงแล้วกันนะครับก็เพลงนี้เป็นเพลงที่